ทำไมปืนใหญ่รุ่นนี้ของกองทัพบกไทยถึงเป็นที่น่าสนใจของหลายประเทศ และปืนใหญ่รุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ปืนใหญ่รุ่นนี้ก็คือปืนใหญ่เบานะครับ ซึ่งไทยพัฒนาร่วมกับบริษัทโพลีเทคโนโลยีจากจีน ใช้งบประมาณ 48 ล้านบาทนะครับ และมีการตั้งเป้าจะเป็นสินค้าส่งออกอีกด้วย ความน่าสนใจอย่างแรกนะครับก็คือมันมีความคล้ายกับปืนใหญ่ BAE System M119 ของอังกฤษนะครับ และมีความคล้ายกับปืน Nexter LG1 MK3 ของฝรั่งเศส โดยสื่อหลายประเทศวิเคราะห์ว่าทางไทยนะครับน่าจะนำเอาระบบจากบริษัทนะครับ Nexter LG1 MK3 เนี่ยที่มีใช้งานในกองทัพไทยมาร่วมพัฒนาปืนใหญ่รุ่นนี้นั่นเอง และปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับยังสามารถใช้ระบบค้นหาตำแหน่งผ่านดาวเทียมได้นะครับ ที่สำคัญยังสามารถส่งกำลังทางอากาศ ส่งทางเฮลิคอปเตอร์ หรือส่งนะครับผ่านทางร่มทางอากาศได้ด้วยนะครับ มีระยะยิงไกลถึง 11,500 เมตรนะครับ โดยจากการทดสอบมีการทดสอบทำการยิงทั้ง 1.5 และ 11.4 กิโลเมตรนั่นเอง และถ้าเทียบนะครับมีสเปคที่สูสีกับของอังกฤษนะครับก็คือ M119 เนี่ยคาดว่ารุ่นนี้ของไทยสามารถทำการยิงได้ 8 นัดต่อนาทีนะครับ เพราะมีสเปคที่ใกล้เคียงกันมาก โดยกระสุนรูปแบบแรกที่คาดว่าจะใช้ได้ก็คือกระสุนแบบ High Explosive หรือกระสุนแบบระเบิดแรงสูงนะครับ และคาดว่าสามารถใช้กระสุนนะครับที่ยิงต่อระยะด้วยจรวดได้นะครับ หรือเรียกว่า High Explosive Rocket Assistance นั่นเอง และกระสุนอีกรุ่นที่คาดว่ายิงได้คือกระสุนแบบ DPCIM นะครับ ที่ยิงออกไปแล้วเนี่ยจะระเบิดกลางอากาศและมีระเบิดออกมาเป็นวงกว้างทำลายพื้นที่ได้เป็นวงกว้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือปืนใหญ่ที่น่าสนใจของกองทัพไทยที่พัฒนาขึ้นมาเองนั่นเอง